เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเหมาะกับแพลตฟอร์มอะไรนะครับเราอาจจะเหมาะกับ Twitter อาจจะเหมาะกับ YouTube หรือ TikTok ต้องการหาตัวตน YouTube สร้างรายได้ดีไหม เราจะไม่มีทางรู้เลยครับว่าเราเหมาะกับแพลตฟอร์มอะไร ถ้าเราไม่ได้ดูคลิปนี้ แพลตฟอร์มที่ 4 นะครับ TikTok แพลตฟอร์มนี้เนี่ยมาแรงมากในทุกๆ ปีนะ ก็คือมาแรงตั้งแต่ปี 2019 ลากยาวมาจนถึงปี 2024 นะครับสำหรับแพลตฟอร์ม TikTok แพลตฟอร์มนี้เนี่ยมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องแล้วก็พัฒนามาอย่างแบบก้าวกระโดดนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยแพลตฟอร์มนี้เนี่ยเปิดขึ้นมาเพียงเพราะว่ามีการอัปโหลดวิดีโอลงไป 15 วินาที หลังจากนั้นก็ขยับมาเป็น 30 วิและ 1 นาที ซึ่งแพลตฟอร์มนี้เนี่ยทำให้เราสามารถหาเงินได้มากมาย แล้วเราก็จะเห็นเจ้าของธุรกิจหลายคนนะครับที่รวยเพราะ TikTok เนี่ยหลายคนแล้ว ไม่ใช่แค่ว่ามาไลฟ์สดแลกของขวัญ อุ้ยฉันแลกเงินนะเป็นของขวัญนู่นนี่นั่น TikTok ยังสามารถทำอะไรได้มากกว่านั้น 1 คือเราสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆได้ 2 เราสามารถไลฟ์สดเพื่อหาเงินได้ 3 เราสามารถผลิตคลิปวิดีโอมาเพื่อขายของได้ และ 4 เราเปิดร้านค้า Affiliate ได้คุณผู้ชม เห็นไหมครับว่า TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่แบบครบถ้วนมากๆเลย ใครนะครับที่รู้ตัวเองว่าเป็นสาย Content Creator เป็นสายวิดีโอเนี่ย แนะนำว่าให้มาทาง TikTok ได้เลยครับ และวันนี้เอ็มก็จะมาพูดถึงเรื่องของแพลตฟอร์มทั้งหมด 4 แพลตฟอร์มนะครับ TikTok YouTube IG Facebook ก็จะเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่เราสามารถสร้างเงินได้แบบเยอะมากๆเลย ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะเอาไปปรับใช้กับตัวเองนะ และวันนี้นะครับคลิปเราก็ได้รับการสนับสนุนจากร้าน Thai Marketing ร้านปั๊ม Follow อันดับหนึ่งของเมืองไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า 100,000 ออเดอร์ เปิดมาแล้วมากกว่า 10 ปีทำโดยเจ้าของระบบโดยตรงครับ มีประกันว่ายอดไม่ลด เราสามารถเลือกเพศหญิงเพศชายได้ในการมาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ และร้าน Thai Marketing นะครับยังมีรีวิวต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวเพจ Facebook 5 ดาว รีวิว YouTube รีวิว TikTok IG มีทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณผู้ชมนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยครับ และถ้าใครสนใจนะครับสามารถแอดไลน์ไปได้ที่ @me1123 ได้เลยครับ ก็จะมีแอดมินนะครับคอยตอบตลอดเวลาเลย แล้วก็ตอนนี้นะครับช่องเรา Thai Marketing มี YouTube แล้วนะครับ ตรงนี้เลยติ้งสามารถเข้าไปดูได้นะครับ การสร้างตัวตน การหาเงินแสนแรกล้านแรก หรือว่าการเพิ่มผู้ติดตาม การเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์ต่างๆ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยครับ